Bangkok gossip กระซิบ
บอกเลยค่ะวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับมาวินนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบคุณผู้ชมวันนี้มาวินไม่มีมงค่ะแต่แขกรับเชิญมีมงค่ะเพราะวันนี้มาวินจะมาสัมภาษณ์แบบ exclusive กับแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะโอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นนางงามแต่อยากจะรู้ค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมาเป็นนางงามนางทำอะไรมาก่อนบ้างต้องไปสัมภาษณ์น้องแอนนาเสือกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นมาทุกอย่างแล้วนักแสดงนางงามกว่าจะมาเป็นแอนนาเสืองามเอี่ยมทุกวันนี้ละเขาผ่านอะไรมาบ้างเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แอนนาเสืออามเงียไอแอนนาเสืองามเอี่ยม
ใช่เสือ <laughs> เสือกับเอี่ยว
มุกต้องถามนิดนึงอยากย้อนประวัติคุณเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วทำไมคุณถึงก้าวเข้ามาสู่วงการนางงามคะ
คือแล้วตอนนั้นเนี่ยเราเป็นนักแสดงแต่ว่าความฝันสูงสุดของเราอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการได้มงกุฎ
แต่ในขณะที่คุณเป็นนักแสดงเนี่ยคุณก็พยายามจะตามฝัน
ใช่ค่ะ
ก็เก็บมาเรื่อยๆจนแบบ16 17มงกุฎเหลือ18
ใช่เออไม่ใช่ใช่จนแบบมีโอกาสในช่วงโควิดด้วยค่ะ อาจจะเป็นจังหวะเวลาของชีวิตเรามีโอกาสได้ประกวดก็คือลงเลย
เส้นทางกว่าที่คุณจะมาอยู่แนวหน้าแบบนี้เนี่ยเบื้องหลังอ่ะคุณแบบมีท้อไหมหรือว่าเจออะไรมาบ้างที่แบบพอเล่าได้ที่รู้สึกว่าโอ๊ยคุณบู๊ตัวเองยังไงอ่ะ
สุดๆ ทุกคน ถ้าใครที่แบบติดตามแอนนาจะรู้เลยว่าก่อนที่หนูจะไปนิวออร์ลีนนะคะ ที่ประกวดเมืองนอก หนูขอแม่ปุ้ยไปปฏิบัติธรรม3 วัน
เพราะว่า
เพราะว่าไม่ไหวแล้ว คือชีวิตเราเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยเราไม่คิดว่าโหโลกมันจะใหญ่ขนาดนี้ละกัน เพราะฉะนั้นการที่เราได้แบบขอแม่ปุ้ยขอ 3 วันที่จะได้อยู่กับตัวเอง ได้เรียนรู้ว่าแบบมันคือชีวิตค่ะ เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
จริง
สิ่งที่เราต้องทำได้ก็คือการเรียนรู้แล้วก็เติบโตต่อไป
จริง พอหลังจากมาเป็นคนของสาธารณะเราก็ต้องปรับตัวอย่างหนักในระยะเวลาที่สั้นมาก
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเมาส์กันต่อดีกว่าเพราะนางเป็นทั้งนักแสดงเป็นนั่นเป็นนี่เรียกเป็นอะไรอีกเนาะพักสักครู่ค่ะ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ทูตวัฒนธรรมไทยเกาหลีแล้วมายืนให้สัมภาษณ์ถึงที่แล้วก็ขออันยองฮาเซโยจ้า
ต้องถามนิดนึงแล้วคุณก็ยังเป็นทูตวัฒนธรรมด้วยไทยเกาหลีทำเหมาะมาก
เหมาะไหม อายอเซโย
คือทำไมถึงได้มาเป็นคะคุณทำอะไรมากกับหน้าที่นี้คะ
ที่จริงเนี่ยหนูเพิ่งได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ได้เป็นละกันคือแอนนาเนี่ยเป็นFriend of SOASU แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมอีเวนต์กับเขาเยอะมาก แล้วก็รู้จักกับเหมือนเป็นผู้จัดการผู้บริหาร เหมือนเขาก็เสนอชื่อแอนนาไหมล่ะ อาจจะเห็นด้วยความที่เราตั้งใจทำงาน
อ๋อ
ก็ขอบคุณแบบผู้ใหญ่ทุกๆโอกาสและกันที่ทำให้เราได้รางวัลนั้นมา
จริง ก็คือพูดง่ายๆว่าได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปเผยแผ่เนาะแบบ
หนูจะทำให้ดีที่สุดหนูจะทำให้คนไทยทุกคนเอ้ยไม่ใช่คนเกาหลีทุกคนพูดกันว่าสวัสดี
คุณนี่เป็นทั้งนักแสดงเป็นพิธีกรทำนู่นนี่ได้หมดเลยอะไรที่แอนนาเสืออยากทำอีก
ค่ะ หนูอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ คือสำหรับหนูเนี่ยหนูรู้สึกว่าแอนนาเสือเนี่ยชื่อนี้ไม่มีความบังเอิญ
จริง
ทุกคนเข้าใจคำว่าเสือนอนกินไหม
คืออยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจถ้ารวยจะได้นอน
ใช่คือรวยแล้วหนูไม่ต้องทำอะไรใช้ชีวิตหนูมีความสุขนะตื่นมาไม่ต้องคิดแล้วจะทำงานหาเงินยังไง
อยากให้งานมันวิ่งเองแล้วก็เงินก็หมุนมา
ใช่แต่ว่าตอนนี้อยู่ในวิธีการศึกษาแล้วกันแอนนาอยากทำธุรกิจที่แบบเราเชื่อเรารักเพราะเราก็อยากจะส่งทอดสิ่งดีๆให้กับคนอื่นถ้าวันไหนแอนนาเปิดตัวธุรกิจอะไรก็ฝากทุกคน support ด้วยนะคะ
เลิศมากแล้วแบบอย่างงานแสดงนะคุณชอบมาได้แบบหลากหลายอยากเล่นบทอะไรที่รู้สึกว่าโอ้อันนี้แหละท้าทายฉันจัง
คือหนูชอบมากที่จริงยังไม่ได้ fix นะคะว่าแบบจะต้องเป็นนางเอกนางร้ายหรืออะไรแต่คือชอบบทที่มันซับซ้อนอะ
คือมันตรงกับชีวิตจริง
นิดนึงคือทุกคนเอาเป็นมีมหมดเลยทั้งที่แบบตอนเราเล่นตอนเราดูเรารู้สึกว่ามันซีเรียสนะแต่อาจจะคนอาจติดภาพเราเป็นคนตลก
พอพูดเรื่องมีมต้องถามนิดนึงคุณนี่เป็นเจ้าแม่มีมเลยนะสนุกไหมกับการได้แบบเป็นไวรัลต่างๆเป็นมีมที่ทุกคนดูแล้วพูดถึงอะ
คือหนูดีใจค่ะสุดท้ายทุกคนก็ไม่ลืมเราอย่างที่หนูพูดว่าอย่าลืมแอนนาเสือจริงๆหนูไม่ได้ตั้งใจเป็นมีมหรอกแต่ว่ามันเป็นไปเองก็ดีใจค่ะก็หวังว่าทุกคนจะรักและ support หนูต่อไปไม่ว่าจะเกิดขึ้นอย่าลืมแอนนาเสือนะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ